บำรุงเส้นผมให้เงางาม และลดอาการคันหนังศีรษะ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดรังแค พร้อมบำรุงหนังศีรษะและรากผมด้วยของสามสิ่งนี้ น้ำตาล น้ำตาลก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่หนังศีรษะ ตามมาติดๆก็คือเจลว่านหางจระเข้ เจลว่านหางจระเข้ก็จะไปช่วยลดอาการคัน เพราะในเจลว่านหางจระเข้ก็จะให้ความชุ่มชื้นบนหนังศีรษะ ทำให้เรารู้สึกเย็นสบายหนังศีรษะลดความแห้งตึงลดการเกิดรังแค นอกจากนั้นยังทำให้เส้นผมมีความเงาสลวยคือนุ่มสลวยไม่พันกัน แล้วเราก็นำของสองสิ่งนี้คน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 ให้น้ำตาลแตกตัว จากนั้นเราก็เติมแชมพู แชมพูยี่ห้อใดก็ได้ ที่เราชอบหรือที่เรามี ยกเว้นแชมพูสูตรเย็น เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ตามมาเลยก็คือนำไปสระผมนั่นเอง หลังสระเสร็จแล้วสระได้ตามปกติแล้วเราก็ใส่ครีมนวดผมหรือทรีทเมนต์ผมที่เรามีเพียงเท่านี้ก็จะเรียกว่าฟื้นฟูตั้งแต่หนังศีรษะ จดปลายผมกันเลยทีเดียว เราก็จะได้ทั้งผมนุ่มสวยเงางามและ ลดอาการคันหนังศีรษะลงไปได้ด้วย แล้วก็ลดการเกิดรังแคด้วยนะ